สำหรับบรรดาลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่สนใจอยากจะซื้อสลากออมทรัพย์นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสามารถซื้อได้ผ่านทาง Application GHB ALL นั่นเอง โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์มีการพัฒนาบริการด้านดิจิทัล เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าในยุค New Normal ที่ต้องการออมเงิน ด้วยการซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดพิมานมาศหน่วยละ ห้าหมื่น บาท ทั้งซื้อสลากใหม่เป็นครั้งแรก เปิดบัญชีสลากและบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สำหรับเป็นบัญชีคู่โอน พร้อมลงทะเบียนสมัคร Application GHB ALL และผูกกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ก่อน หรือลูกค้าเดิมที่ต้องการซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ดิจิทัลเพิ่ม ก็สามารถซื้อได้ด้วยตนเองง่ายๆ ผ่านทาง Application GHB ALL ตั้งแต่อังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เข้าไปได้ที่ Application GHB ALL นะคะ แล้วเลือกเมนูสลากออมทรัพย์ธอส.เพื่อซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ดิจิทัลได้ตามจำนวนหน่วยที่ต้องการ เมื่อศึกษาเงื่อนไขข้อตกลงและกดยืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็จะถือเป็นการทำรายการสำเร็จค่ะ ระบบจะมีการส่งใบสลากที่ระบุข้อมูลสำคัญ เช่นเดียวกันกับสลากที่ซื้อในสาขาของธนาคาร อาทิเลขที่สลาก นามผู้ฝาก และจำนวนหน่วยให้กับผู้ซื้อทางอีเมลที่แจ้งไว้ต่อไป สำหรับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดพิมานมาศเปิดจำหน่าย สิบ หมวด หมวดละ หนึ่งแสน หน่วย เมื่อครบฝาก สาม ปี จะได้รับผลตอบแทนร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ต่อปี โดยลุ้นรางวัล สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง มูลค่า ห้าหมื่น บาท หมวดละ สิบ รางวัลทุกเดือน รวมทั้งหมด สามสิบหก งวด ต่อที่ สอง ค่ะ จะเป็นรางวัลแจ็คพอต มูลค่า ห้าแสน บาท หมวดละ สอง รางวัลทุกไตรมาส สนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือที่แฟนเพจ Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ